ผ่ากันต่อเลยจ้าทุกคนมาต่อมาต่อจากคลิปสั้นค่ะตอนนี้ก็แอดสมปองก็เตรียมน้ำส้มไว้รอ แล้วก็จะเฉาะ เฉาะไปเรื่อยๆรอบๆค่ะ เนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะเฉือ เฉือออก อย่างนี้เลยค่ะ นี่จ้ะ แล้วก็ เอาเปลือกออกค่ะการแอดสมปองจะเอาเปลือกออกอุ้ยขอโทษเสียงดังนิดนึงเนาะ ใช้มีดเผยอย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้ออกเลยค่ะ นี่จ้ะ เพราะว่าจะได้แช่ตู้ได้เนาะ ถ้าแช่ทั้งเปลือกเขาก็จะใหญ่ไป แอดสมปองก็เลยเอาเปลือกออก พอเปลือกออกเสร็จเราก็ แช่น้ำส้มได้เลยค่ะ นี้เลยจ้ะ ทำง่ายๆสไตล์แอดสมปองค่ะทุกคน นี่จ้ะ ฝนก็ตกดีค่ะ เราก็ทำแช่ตู้ไว้ก่อนพอแดดร้อนๆเราก็ออกมารับประทานกันเนาะ นี่เลยจ้ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อย ถ้าเราจะทำมะพร้าวเผาเราก็เผาทั้งเปลือกเลยได้ หรือไม่ก็ใช้ต้มได้ ตั้งน้ำเดือดแล้วก็ใส่มะพร้าวที่เราปอกไว้นี่เลยต้มเลยค่ะ ก็จะได้เป็นมะพร้าว มะพร้าวไม่ใช่มะพร้าวเผาเป็นมะพร้าวต้ม แต่ก็รสชาติเหมือนมะพร้าวเผาเลยค่ะทุกคน อันนี้แอดสมปองก็ เรียบร้อย ตอนนี้ก็จะได้แบบประมาณนี้เนาะ เราก็แต่งเอาแต่งให้สวยเอา อย่างเงี้ย ใช้มีดแต่งเอา นี่จ้ะ กินน้ำได้กินเนื้อได้ทำขนมทำวุ้นมะพร้าวอ่อนนะได้หมดค่ะ หรือจะทำห่อหมกมะพร้าวอ่อนก็ได้ค่ะทุกคน เสียงแอดสมปองแข่งกับเสียงฝนเลยค่ะทีนี้ เสียงฝนตกมา แรกแรกเลยก็เลยมานั่งผ่ามะพร้าวเนาะทำอะไร ไม่ได้ก็ว่างๆตอนนี้เสร็จแล้วนี่ค่ะแอดสมปองก็จะเอาลงในน้ำน้ำส้มเลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ เราก็จะ ผ่าลูกต่อไปอีกค่ะ เราก็จะสับอย่างนี้เลยค่ะนี่ค่ะ สับง่ายๆค่ะ นี่เลยจ้ะ สับง่ายๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ เสร็จปุ๊บเราก็จัดการเลยเผยๆ นานๆทำครั้งหนึ่งค่ะทุกคนก็อาจจะช้าหน่อยเนาะ เรียบร้อยอีกหนึ่งลูกค่ะ นี่จ้ะ เสร็จปุ๊บเราก็แช่น้ำเลยน้ำส้มน้ำส้มที่เตรียมไว้ค่ะ แช่ไว้เลย ลูกต่อไป ยามว่างฝนตกตก ก็เลยทำมะพร้าวอ่อนเก็บไว้กินยามที่แดดออกร้อนๆเนาะ ตอนนี้เราก็ใช้เล่มเล็ก เถือเลย จะง่ายจะเร็ว แล้วเราก็ใช้เล่มใหญ่นี่เฉาะ เอาเปลือกออกปึ๊บอย่างนี้เลยค่ะ นี่จ้ะ นานๆทำครั้งก็ค่อนข้างที่จะสะดุดสะดุดนะคะทุกคน นานๆได้กลับมาอยู่บ้านสวนครั้งหนึ่งก็ทำครั้งหนึ่งเนาะ ได้กินของสดๆจากสวนค่ะทุกคน เราก็จัดการ ปอกแล้วก็แช่ตู้ไว้ค่ะ นี่เสร็จแล้วเราก็ลงแช่น้ำไว้ก่อน ต่อไปลูกที่สี่ เอาลูกที่สี่โดนน้ำเลยค่ะทุกคน ไม่ได้เรื่องค่ะแล้ว ลูกนี้แอปสมปองพลาดค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวลูกนี้ต้องจัดการใส่ถ้วยค่ะ โอ้ย กำลังกำลังสนุกกำลังสนุก นี่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ต่อค่ะ ต่อค่ะ ลูกที่สี่ค่ะทุกคน พลาดโดนน้ำก็เลยไปเอาน้ำออก เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ โอเค ตอนนี้ก็ เรียบร้อย เชาะนี่ นี่เลยจ้ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อย เรียบร้อย เราก็จัดการเอาเล่มเล็กมา เอาเปลือกออก ลูกนี้เป็นลูกที่ผ่าแล้วผิดพลาด ก็ไม่เป็นไรค่ะ จัดการ เตรียมเอาเนื้อใส่ ชามใส่ กระปุกแช่ตู้เลย อันนี้เราไม่ต้องใส่ทั้งลูก เพราะว่าเราถึงเนื้อแล้ว ถึงเนื้อเราเอาเนื้อออกเลย นี่ค่ะ โอ้ยเห็นเนื้อเลยค่ะ ทุกคน ลูกนี้จะอ่อน อ่อนกว่าสามลูกที่แล้ว โดนนิดโดนหน่อยได้เนื้อเลย โอเค อันนี้ค่ะ เดี๋ยว แอดสมปองให้ชมเนื้อนี่ค่ะ ทุกคน ดูสิคะ เนื้อกำลังอ่อนๆเตาะๆเลยค่ะ เดี๋ยวแอดสมปองเอา ชามที่ใส่น้ำ มานะคะทุกคนนี่เลยจ้ะนี่แล้วก็ตัดการ เอาเนื้อนี่ค่ะ เราก็จะตักเนื้อมะพร้าวใส่เลยค่ะ อย่างนี้เลยนี่ ไหนเห็นไหมคะเห็นไหมคะเพื่อนๆเดี๋ยวแอดสมปองขยับให้นิดนึง นี่ โอเคนะคะ แล้วก็ตัก นี่จ้ะ นี่ ตักลึกไปก็จะถูกเนื้อมากเกินเนาะ ก็ นี่เลยจ้ะ ลูกนี้แอดสมปองผ่าถุงเนื้อเนาะก็เลยต้องเอาออกเลยจ้ะ เนื้อกำลังอ่อนๆเลยค่ะทุกคน นี่แหละมะพร้าวอ่อนของแท้เลยค่ะ โอ้ยน่ารับประทานมากเลยค่ะ นี่ เนื้อจะบักจะบักเลยเนื้อวุ้นๆเลยค่ะทุกคน เนื้อกำลังเป็นวุ้นเนาะนี่ เดี๋ยวเอาใส่กระอับแล้วใส่ตู้ไว้เลยลูกนี้ลูกที่สี่ เราแช่อย่างนี้เลยจ้ะนี่ โอ้ยมารับประทานด้วยกันค่ะทุกคน น่าอร่อยมากค่ะ แดดร้อนๆแช่เย็นๆนะคะ แล้วเราก็ดื่มน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะนะมะพร้าวน้ำหอมหอมมากค่ะหอมใบเตยค่ะทุกคน หอมมากๆเลยค่ะมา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 รับประทานมะพร้าวอ่อนด้วยกันค่ะนี่ค่ะ มาเลยค่ะอู้ดูสิคะนี่ เนื้อวุ้นๆเลยค่ะทุกคนมารับประทานด้วยกันจ้า โอเค เดี๋ยวขอแอดสมปองขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังแรงใจที่มีให้กันตลอดมานะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะต่อจากคลิปช็อตนะคะมาเป็นคลิปยาวให้คลิปหนึ่งเป็นมาปอกมะพร้าวอ่อนที่จันทบุรีให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะมะพร้าวเนื้อวุ้นๆเลยค่ะทุกคน น่าอร่อยมากเลยค่ะมารับประทานด้วยกันค่ะ